สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะสำหรับใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นช่องทางในการเสี่ยงโชคนะคะหวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยนะคะ หรือว่าหวยรายวันนะคะนะอันนี้จะไปเข้าหวยอะไร อันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะ เป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะ มาดูกันนะคะว่าเลขมงคลประจำวันที่ 27 ตุลาคมเป็นเลขอะไรนะคะ สลับจับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมานะคะ สลับหน้าสลับหลังนะคะ ขอโทษ ดูกันนะคะ เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ 27 ตุลาคมนะคะ เป็นเลขอะไร 7 นะคะทุกคน 0 3 703 นะคะ 703 นะคะ 703 ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ